เม
เอ
นี่
แวร์
สวัสดีจ้า วันนี้ทีมงาน Amazing Anywhere นะคะ ถึงช่วงที่เราจะต้องมารีวิว Amazing Anywhere กันทั้งหมด 12 EP แรก ใครชอบ EP ไหนกันบ้าง เป็นคนติดฟิล์มเอาจริงๆ มันเลือกยากนะ เพราะว่าแต่ละ EP อะความเหนื่อยมันไม่เหมือนกัน และความ challenge มันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าต้องเลือกมา1 EP คือจะเลือก EP ที่ 11 เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเป็น EP ที่สุดจะ challenge คือมัน challenge มาก challenge ที่สุด คือไม่ใช่แค่การติดฟิล์มอย่างเดียว การปั่นจักรยานด้วย และคือต้องปั่นจักรยานมือเดียว และติดฟิล์มไปด้วยถ้าคิดสภาพจักรยานที่แบบไม่มีเบาะหลังไม่มีเบาะคนซ้อนเนี่ยคือยากแล้วนะ เราอยาก challenge เราอยากลองดูว่าฟิล์ม AMAZINGthing มันติดง่ายจริงหรือเปล่า แต่ผลออกมาก็คือมันติดง่ายจริงๆทุกคน มัน challenge อะ complete สุดๆ
จักรยาน เพราะว่าตั้งแต่ที่ไปถ่ายมา EP 1 จนถึง EP 12 อ่ะ รู้สึกว่า EP เนี้ย มันมีแต่คำถามในหัวว่าแม่งทำได้จริงๆหรอ ก็คือแกอะปั่นเอง ปั่นเองติดเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบปั่นมือเดียวจักรยานก็ต้องปั่นฟิล์มไว้บนเบาะคนปั่น
คนปั่น
แล้วตัวเองนั่งอยู่ที่เบาะคนซ้อน แล้วก็แบบ ได้หรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า EP เนี้ยเป็น EP ที่แบบค่อนข้างที่จะ challenge ที่สุดแล้วก็ peak สุด
คุณตากล้องบ้างค่ะ ที่ต้องตามถ่ายทุก EP มีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
ว่าพี่
สามล้อถีบหรือ
อ๋อ คือตากล้องต้องเป็นคนวิ่ง
ใช่ เพราะว่า EP นั้นอะสามล้อเล็กมาก
เล็กกว่าตุกๆอะ
จริง
แต่เอาอยู่
แล้วคุณลุงเก่งมากนะ ที่ปั่นสองคน ปั่นคนเดียวแล้วคนซ้อนสองคนบนรถได้อะอันนั้นก็ peak อันนั้นก็ peak เพราะว่าที่ถ่ายทำน้อย แกลืมกระป๋อกันปะ
โอ้โหกระป๋อบอกเลยว่า คือ
แค่ไม่พอนะซิ่งด้วยนะ
ที่สุดในบรรดา12 EP คือกระป๋อซิ่งสุด
กระป๋อแบบซิ่งมาก คือใครที่แบบเคยนั่งกระป๋อจะรู้ดี ว่ามันแบบโอ้โห ไม่รู้เขารีบไปไหนอะอันนั้นอะ
ต้องทำเวลา
จริง แล้วคือคนแบบแน่นตลอด
จริง
ยากมากพื้นที่น้อยเหมือนกัน แถมที่เกาะฉันยังแบบ โอ๊ยมันหวาดเสียวเหลือเกินอะแต่ยังก็ผ่านมาได้เนาะ
EP 13 สถานียานอวกาศ
ไม่มี
ไม่มี 12 EP 11 จักรยานขี่ไฟโซ่หรือขี่ไฟโซ่จักรยาน
EP 1
EP 1คืออะไรคะ
ที่ไปไอเนี่ยไอติดฟิล์มอยู่บนรถเมล์อะ
มอไซค์
EP 1 ชอบ EP 1
จ้ะเพราะว่า EP 1มันคือรถอะไร
มอไซค์
เลิศ แล้วทำไมถึงชอบอ่ะ
ฮะ ก็เพราะมัน Amazing ไม่มีใครเขาทำไง
เขาดูแล้วแหละเขาเป็นแฟนคลับฉันเขาต้องดูแล้วเนาะชอบ EP ไหนมากที่สุดจ๊ะ
EP 10ค่ะ
เพราะว่า
มันซิ่งดี
เป็นไง
รถกระป๋อจ้ะ มันเสี่ยวเกิน
เดี่ยว
ได้ดู AmazingAnywhere ไหมคะ
ดู
เราชอบ EP ไหนมากที่สุดอะคะ
หมดไปแล้วซีซั่น1เนาะซีซั่น2ให้ทุกคนได้รอติดตามชมกันนะจ๊ะ ก็ฝากติดตามซีซั่น2ด้วยจะ on air ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปจ้าเพื่อนๆ อันนี้ซีซั่น2ขอ spoil ไว้ก่อนนิดนึงคือว่ามันแบบ มันเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน แต่การใช้ชีวิตประจำวันไม่เหมือนกัน
มันจะไม่ธรรมดา
มันไม่มีความธรรมดาอยู่ในนั้นแน่นอน ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะจ๊ะ AmazingAnywhere เจอกันซีซั่น2จ้า